ก็ดาราหนุ่มอยู่วงการมานาน สิบเอ็ด ปี แต่เผยความรู้สึกที่ได้เล่นฉากจูบครั้งแรก และแฟนๆ แฟนห่วงไหมจูบครั้งแรกในชีวิต เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เรื่องกระแสมาแรงสำหรับซีรีส์เรื่องความชั่วร้ายที่เลวร้ายที่สุดซีรีส์เลวชวนในการศัลยกรรมกับและชั่นปี สองพันยี่สิบสาม โดยนำแสดงของจินจางอูสำหรับบทบาทของจงโมหรือว่าฮาจุนรับบทเป็นฮันอีและฮันซีมี่และรับบทเป็นยูจองนั่นเองและ บี บี เอส รับบทเป็นยูมีและโดยมีนำจำนวนมากถึง สิบสอง ตอนและซีรีส์ความชั่วร้ายที่เลวร้ายที่สุดเป็นเรื่องราวที่ย้อนกลับไปเมื่อปี สอง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นั้นก็ยิ่งทำให้เนื้อหาที่ติดตามมาเพิ่มมากขึ้นอีกและล่าสุดนำนักแสดงเรื่องของมินฮาจุนนั้นที่ได้เผยว่าและเขาเป็นกังวลมากกับฉากจูบครั้งแรกและที่ในใน อี พี แปด ของซีรีส์แม้ว่าจะอยู่ในอยู่ในวงการบันเทิงมานานถึง สิบเอ็ด ปีก็ตามแต่ฮาจุนว่าเกรงกังวลเพราะว่าเป็นฉากที่จูบครั้งแรกที่หลังจากหลังจากที่เข้าวงการบันเทิงมานานแต่ก็ถ่ายทำแบบราบรื่นดี รีบ